โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย ตอนนี้เรามาอยู่กับหน้าเสี่ยวระเบศผู้ที่น่าเกลียดเอ้ยไม่ใช่น่ารักที่สุดในโลกนะคะใช่ไหมเสี่ย
น่ารัก และ
โอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวเลย
ใช่น่ารัก
ซึ่งอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นอ่า chapter สองต่อนะครับ ซึ่ง chapter แรกนี่คือแบบ
โม
คือปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะก็คือมันกระตุกเว้ยคอนโดใช่ผมปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี มันเลยกระตุกนะ เดี๋ยววันนี้ก็ปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะภาพมันอาจจะไม่ชัดแต่มันไม่กระตุกนะคอนโดโอเคว่าคอนโดเดี๋ยวเราสร้างเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าผมขี้เกียจตัดคลิปนะครับเข้าเลยมาเริ่มเลยนะครับผมเรารีบเล่นนะเสี่ยเพราะว่าฉันขี้เกียจตัดคลิปมา
จริง
chapter สองไม่ได้ย่านบอกเลย ใครที่กำลังดูอยู่นะครับกดไลค์ด้วย
ผมตรงผมเต็มหน้าเลย
อะไร เซียวแล้วไปขี้โม ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
กดดิไลค์ กดดิไลค์
กดดิดอะไร
อะไร
เย้
ไลค์
มาแล้วมาแล้ว
นั่นกด
chapter สอง
ทำไมมันไม่โหลดอ่ะอ๋อ
โอ้ map เสียไม่โหลดเศร้าวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยน่ารักสวัสดีค่ะ
โอ้
เราต้องมีคนหนึ่งรอดเดี๋ยวSUNMARรอดเองไอ้หนุ่ม
อร่อย
อร่อยเฉย
น้อง สมาปกป้องฉันดูดิ
โอ้มันปกป้องยังไง แล้วมันเปิดไม่ได้เนี่ย
กัดคอผี
มันต้องใช้อะไร ต้องใช้กุญแจเหรอไปจ้า
กัดคอผี
สวัสดีค่ะ SUNMARนะคะ SUNMARไม่ชอบค่ะ อย่ามานะคะ ไปแล้วค่ะ เสียเพื่อนเสียเนี่ย เพื่อนเสียเลยเนี่ย เดี๋ยวพาเพื่อนมาให้เอานี่สิจ๊ะเอาวันนี้สิจ๊ะเอาวันนี้สิจ๊ะอันแน่อันแน่อันแน่ปลาล่ะปลาล่ะซักหน่อยปลาล่ะพ่อหนุ่มซักหน่อยปลาล่ะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มซักหน่อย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 
เอ้ยเดี๋ยวรอเองรอเองมามา
ไปไหนไปไหนไปข้างหลังเหรอ โอ้เสียขึ้นไปทางเดินโอ้
ไม่รู้
แย่ว่ะ
รอให้อยู่ไงรอให้อยู่
ล่อมันขึ้นไปข้างบนโอ้แย่ว่ะ
มีโนโตะเลย
คนมืดเลยคนดูไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วอู้หู เราต้องไปเอากุญแจก่อนนะครับ
โคกิมิโนโตะเลยอะ
โอ้ไม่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 จะไม่ใส่เอฟเฟกต์คิมิโนโตะแล้วไม่เราต้องมาเอากุญแจนี่ใช่ปะนี่ไงกุญแจโอ้เสียไม่รู้เรื่อง
เนี่ยแกจุน แกจุน
แล้วก็เอาไปเปิดตรงไหนอะเสีย
เอาเปิดข้างล่างในใจเสมอ
ข้างล่างเหรอโอเค มามาเดี๋ยวไปเปิดเองไอตูด
มีคน ทางนี้ตู่ ลงไปเลี้ยวซ้ายมันจะเลี้ยวขวา
ลงไปเลี้ยวซ้ายก็ที่เดิมใช่ไหมล่ะ ให้มันไม่ค่อยน่า
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่อีกโอ้ เฮ้ยเสียมันเดินกลับมา
ไม่เชื่อโมหนีไปละ
ไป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 เสียใคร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 
โตโต้ ตับสวิตละแล้วก็ไป
ไปทำไมหรอ
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ เฮ้ยเฮ้ยชาจุก
<laughs> ไปแล้ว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 เสียเสียเสียมาเสียมาเสียมาเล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 ยลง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 จงลงจง
วิชาจุก
จุกคือไอ้กระจอก แกทำอะไรซันมาไม่ได้เลยตูดเลยมา
อ่าฮะ แล้วก็วาร์ปมา
มันไม่มีไฟฉายอะเสีย
หมอจริงเลย
โคตรมืดเลยอะ
กิมิโนโตซุยนะ
อุ้ยแบบเอออันนี้เป็นทางเดินเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องปรับเป็นสามขีดเสียแล้วก่อนถ้าถ้าปรับเป็นสามขีดอะไฟมันจะเดินตามเราเว้ยเนี่ยแต่มันอาจจะกระตุกหน่อยนะคนดูก็ต้องเข้าใจ อุ้ยเพื่อนเสียนะเมื่อกี้เนี้ย
มอง มามาเมื่อกี้ซันเมื่อกี้แฟน SUNMAR
อ๋อเหรอเออว่าจำหน้าแฟนไม่ได้
อ่าซันกลับ
พอดีแบบ
ซันมาจอง
จองจองจองใช่ครับ
มันมีกิมิโนโตะอยู่อะ
ใช่มีคิมินาโตะอยู่นะครับ ถึงรู้ว่ามันมีแต่ก็แต่ก็ตกใจว่ะไม่รู้เหมือนกันนะแบบรู้ว่ามันก็แบบมีนะแต่ก็ตกใจอ่ะไม่รู้เป็นไร
ตกใจ พี่ตกใจมากเลย
แบบตกใจเราไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นผียักษ์อุ้ยเสียงแม่งน่ากลัวว่ะไม่น่าหันกลับมาเลย แล้วก็เดินตามมันไป
ซุย
มาเสียเดินตามมาไอ้ตูด
นะ
โอ้ยเสีย
อ่า
ไอ้ตูดไว้ตูดไว้ มาไม่ได้
เปิดประตู
เปิดยังไงอ๋อ
ไม่ฉันไม่เปิดประตูให้ใจร้ายมากเลย
ปิดประตูให้เสียดีกว่า
ใช่ ปิดประตูอ๋ออ๋อ
หยอกหยอกหยอกมามามาอุ้ยเพื่อนเสี่ยวสวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ไปก็มันดักโอ้ผีดักผีแคมป์โอ้ผีแคมป์
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเสียเสียเสียไปดิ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 เดินมาเดินมาเดินมาเออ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 ไปเออนั่นแหละจบเรียบร้อยผ่านง่ายผมบอกแล้วว่าแบบแต่มันจะไปยากไอ้ chapter สุดท้ายอะไอ้ไอ้รอบสุดท้ายอะเสียเปิดได้ป่ะเสียยังเปิดไม่ได้ไอ้ตูดเลย
โอ้ ไม่ได้ คนละทางเลยตู่ออกมาออกมามันกระตุกมากตรงนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่ขี้เกียจตัดลงด้วยประเด็นอะ
เปิดไม่ได
เอ้ยแล้วทำไม chapter หนึ่งตอนนั้นถึงเราเปิดได้แล้วผ่านได้ไงวะเสีย
้ มันโปรไง SUNMAR เปิดโป้ร
โอ โปเช่
เอาไหมเอาไหมเนี่ยเข้าไปในห้อง
นี่ไงมาแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแหละ
เนี่ยเปิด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 เลยไปห้องไหนเปิดเปิดเลย
อ๋อเปิดไม่ได้อ๋อได้ละ
กิมิโนโตโนซึมินาเกอินะ
โอ้คิมิโนโตะอีก
เอาละเอา
อะไรวะ
อะไร
มือมือฝ่ามือเทวดา
เอาไปเกา เอานั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเย้ไป
โอ้ เสียไม่รู้เรื่อง
เจอไป เว้ยหาเป็นปีไอ้ตู้
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่แล้วเอามาหมูอ่ะ
อ๋อไม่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 มันต้องมันต้องมีที่เปิดดิ อ้าวคนดูผมลืมอัด มันผ่านแล้วเว้ยคือเราอ่ะใช้เอ่อผีเสื้อสีฟ้าเพื่อการเพื่อการผ่านแต่ตอนแรกอ่ะเราไขไม่ได้เว้ยคนดูแล้ว แล้วเสียก็ไขอีกทีแล้วมันก็ได้เพราะฉะนั้นก็ข้ามมาตอนนี้เลยเนาะและเสียก็เป็นอิลูมินาติอีกรอบหนึ่ง ฉันจะใส่ซาวอิลูมินาติเหมือนตอนนี้ตอนนั้น เพราะไม่มี map ผีไหนที่ดีกว่า The Mimic แล้วตอนนี้
มีมี
ไม่มี
เดอะซันมิกไง
โอ้
อุ้ยโอนี้จังโอนี้จัง
โอนิชาง แต่ถ้าโดนแล้วมันจะตายนะแต่มัน
ไม่ตายเนี่ยรถเหยียบไปเนี่ยไม่ตาย
โอ้ โคตรมั่ว
เอาจมน้ำไปแล้วไม่นะจมน้ำไปแล้ว
ไม่นะจมน้ำไปแล้วเดด
จมน้ำไปซะแล้ว
เดี๋ยวเอาผีเสื้อมาด้วยเผื่อตาย
มีกิมิโนโตะอยู่แต่เปิดไม่ได้แก
อ๋อจำได้ว่ามันมีหุ่นไงจำจำหุ่นนั้นได้ปะ
ไม่จำไม่ได้
ไอหุ่นหน้าตู่นั่นน่ะเออเดี๋ยวเราต้องไปเจอ ผีหุ่นน่ะเออนั่นแหละ
ไม่ได้อะจำไม่ได้
โอ้ความจำสั้น
จำไม่ได้จำไม่ได้เขาไม่เก่งอย่างนี้แหละจำไม่ได้อ๋ออะไรวะ
เอ้าแล้วจะออกทำไมอ่ะไอตูดเด้
กิมิโนโตะเลยอือเยอะอือ
สวัสดีค่ะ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 
เขาไม่ไปเอาก่อนละ
ไม่กลัวไงเราต้องไปด้วยกัน
เออเห็นไหมคนดูเขาเขาเผยความจริงมาแล้วเขากลัว
อันนี้ฟอร์มไงฟอร์มแบบถ้าคลิปมันให้คลิปมันไม่
เออ
มันไม่สนุกไงแบบเอ้ยแบบSUNMARไม่กลัวว่าทำไมSUNMARไม่กลัวว่ามันไม่สนุกอะไรเงี้ย
อ๋อไปเอากุญแจ เอากุญแจโอ้ตกใจหมดเลยผมแม่งเดินผ่านหน้า ไอ้ตู่
เราไปเอากุญแจตรงกลาง ไปไปอ้ายตูดไอผีหน้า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 ตูดไม่ต้องตามมานะไอตูดไม่ต้องมาตามมาไอตูดไม่ต้องตามมาไอตูด
SUNMAR รันเนอร์ฉายานี้
โอ้ยที่เดิมเลยไอตูดเลย
กอดกันหน่อยได้ไหม
<laughs> เสียตาย
จริง
อีกแล้วเหรอที่เดิมเลยไอตูดคือมันทำไมมันต้องวนด้วยฮัลโหล
คือเสน่ห์มา ก็ สร้างนารูโตะไหม
<laughs>
เนาะ
มามาหยิบกุญแจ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 กลับเอาไอ้ตูดหยิบกันไม่ติดโอ้โอ้ก็ดูดูดิครับผมหยิบไม่ติดอ่ะเออไม่นะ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 
นะ
runner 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 SUNMAR step runner step นี้พี่เปียวสอนมา
ตั้ง
step นี้พี่เปียวสอนมา step นี้พี่เปียวสอนมาเสียกลับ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 ไอ้ตูดกลับกลับไอ้ตูดกลับกลับอ้าไอ้นิดอ่ะกุญแจ for this ประตู
เบียดเข้าไปอีกเอาไปจูบหน้าประตูเลย เอาประตูเอาเอากุญแจลงเอากุญแจลง
อ๋อนี่ไง
เออเห็นไหม บอกแล้วมันจูบมันต้องจูบประตู
เกมแม่งโคตรสมจริงเลยต้องจูบเท่านั้น
เฮ้ยยาก ไม่มีเลย
มาพี่เสียมาเร็วเร็วเร็ว
ไหนอะไม่เห็น
ไม่เดี๋ยวมันมาแล้วเอาเอามายัง
เอามาแล้ว
โอเค กลับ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 เวลาเวลาถ้าได้ถ้าได้
เก็บสตัมหน้า อันเดลัน
เสียระวังมันมาได้ยินเสียงโอ้ย
แตกเรียบร้อย
โอ
แต้ก
โอ้โอ้ยตู้โด ดูดิครับมันดักหน้าครับโอ้โหโคตรจะแย่เลยอ่ะ
ย้ำ
อุดาเต อุดาเต ไป เห็นน่ากลัวเลย
เออผีผีผีเฝ้าผีเฝ้า
โอ้ เตี้ยพามาทำไมเนี่ย
แม่ง
ไอ้หน้าตูดอู
เฝ้าโอ๊ย โอ้ อ๋อนะ ไปเดาใจ
อุ้ยสีผีมันตามมา เสียผีมันตามฉันนะ เอเนจีหมดไอตูด
สู้ๆ เรียบร้อยลาก่อนเอ้า ซาโยนาระ SUNMAR ทำหน้าวิ่ง
รอดว่ะไอตูดว้ายตูดว้ายรอดย่าฮาฉันได้อะไรได้ผีเสื้อมาแล้วไอตูดไปไหนคลิปนี้แม่งสามสิบนาทีชัวร์คนดูก็แต่น่าจะตัดเหลือมาประมาณสิบกว่านาทีอ่ะอืมเพราะว่า SUNMAR เก่งไง
เย้
เลยตัดได้
SUNMAR ขยัน
SUNMAR ขยันอยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมเสียงบอกขยัน
SUNMAR ขยัน อะไรอย่างนี้
นี่ไงไอ้ด่านเนี้ยด่านแห่งความบรรลัยเนี่ย
จำแผนที่ด้วยตื้อ
ไม่ฉันจะถ่ายผู้ทุยฉันจะถ่ายภาพ
ถ่ายรูป
ต้องปรับโอเคเรียบร้อยเสียอย่าขวาง ถ้าเจ้าขวางเจ้าจะขี้เหม็น เอ้ยดูดิครับผมจะถ่ายภาพอะถ่ายเห็นแต่หน้าเสีย นี่ไงห้องป่าไม้ตามูตามีเปล่าใช่ห้องนี้ป่ะเสียหรือไม่ใช่
ใช่ห้องป่าไม้
รู้แล้วรู้แล้วมันมีห้องป่าไม้สองอันไงแต่ซันมาอาจจะมั่ว
ไม่มีอะไรเลย SUNMAR โอ้
โอ้ ซันมามั่วว่ะมาไปใหม่ แล้วไงต่อวะ
เอา
เนี่ยตรงนี้ไง ไม่ไงซันมาโคตรโหดเหรอครับ
เอา
SUNMAR เดอะแบก นี่ไงผีเสื้อไอตูด
น้ำเปิดเปิดโปรไง
โอ้อุตส่าห์ช่วย โอเค
งดจีๆเลย
ที่เหลือเราก็แค่ไปตรงนี้แหละเอ่อไปตรงอะไรวะประตูใช่ไหมเสีย
ใช่
ปะ แล้วเดี๋ยวรอชาร์จ energy ก่อน หนึ่งสอง ไปตูด
แค่แค่นี้ก็จบแล้วนี่
เออมันแบบ SUNMAR SUNMAR ได้แบกอะครับต้องเข้าใจนะ
เร็วเกินนะมันไม่หนุกเลย
ฮะหนุกจะตาย ตรงยาวเลยใช่
เอาไฟไม่ มาหาย
มานี่มานี่มานี่ ตรงยาวตรงยาวตรงยาวเสีย
ตอนยาแต่มาตามีน้ำหมดอ่ะ
ทงเอ้ยเอ้ย ไม่
โอ
เออเสียตายวายเว้ย
้ เดี๋ยว เมื่อกี้ กี้วิ่งใส่เลยมองไม่เห็นไฟดับเมื่อกี้เมื่อกี้ไฟดับ
เนี่ยผ่านยาฮา ฝั่งไหนวะจำไม่ได้
เฮ้ยเพิ่งอยากเห็น จบอ่ะเอาดิไม่รอเลย
ไหนวะตรงไหนวะจำไม่ได้แล้วอ่ะนี่ปะ
รอด้วย
เว้ เว้ตรงนี้เหรอโอ้ยเสียฉันหลงอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ยาฮา ยาฮา
โอเจอผีโอ
เสีย เอาเดี๋ยวไปรับเสียก่อนก็ได้เดี๋ยวรับเสีย
แตก แตก
แต่ขอเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
ยังอย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตู
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดไว้ก่อนไงตูด
เดี๋ยวเราก็เปิดประตูก่อนมันไม่มี
มันมีเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมี
ไม่มีอะไรเปิด เออ มันก็ไปก่อนเดี๋ยว
ที่มันที่มันไม่มีครั้งนั้นเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่ปามาเดินไปเลยเออ <coughs> ดังนั้นนะเสียต้องโทษพี่ปามเอาแล้วไฟมันไม่ทำงานนะสิเอามาเราอยู่ตรงเราเกิดตรงไหนเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมเอาเคยมาเดี๋ยวเราเริ่มเดินเลยเนาะ
ไฟดับ
ตรงนี้มามามาเสียเดินเดินตามมา ดาโนนะ
ใช้วิ ใช้ตาเหี่ยวมองไม่เห็นไฟดับ
โอ้ มาตรงนี้มาตรงนี้
เฮ้ยไฟดับมองไม่เห็นทำไมอยู่ไหน
นี่มานี่ตรงนี้ตรงซอกนี้กลับมาที่เดิมก่อนสิ
ถือไฟเลยเออถือไฟด้วยเออ
มานี่เออเออเออมา
ไฟดับ
เอาไอ้ตูดไปนี่ เดี๋ยวผีก็มาหรอก
ไม่ติดเหรอ
เออตรงเดินตรงมาเดินตรงมาเดินตรงมา เดี๋ยวนี้แล้วนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย มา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 นี่มานี่แล้วก็เลี้ยวตรงนี้มา เข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ไฟดับโอ้
โอ้โซโซนี่แล้วก็มาตรงนี้ ไอ้ตูดรอดแล้ว ตรงนี้ โอ้จบ เนี่ยเห็นไหม
ไหนไม่เห็นประตู
เนี่ยยังดิไอ้ตูดเด้เฮ้ยเขาเป็นคนรีบนี่เสร็จแล้วไป
ยัง อ่ะ อ๋อ
ง่ายเกินตอนนั้นแบบเล่นโคตรนานอะเนาะบัตรก็ง่ายเกินอะค่ะนี่ปลาดุกเห็นเปล่า
เฮ้ยนี่ไงประตู
อุ้ยน่ารักตามูตาเมีย
ข้าวประตูขึ้นได้ไหม
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกน่ารักตาบุตาบีโอเคครับผมก็สำหรับอ่าคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็จากไปด้วยหน้าเสียเหมือนเดิมเด้อ
ไม่ได้หรอ มีไลน์
นี่นะฮะหน้าเสียผู้น่าเกลียดเอ้ยน่ารักตามุตามิ
นะ
โอเคถ้าผมเดี๋ยวเรามาทำ chapter สามต่อแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยทำเนาะเออ
เดี๋ยวไปเปิดโปรต่อ
โอ้เปิดโปรเจกต์เลยโอเคครับผมเจอกันบ๊ายบาย นะฮะเบื่อเหนื่อยละประเด็น โอเคครับผมเจอกัน
โมสมัครไปเล่นเกมต่อสิผมทำไม
โอ้ยรู้ได้ไงอะครับดูดิโคตรแย่เลยปิดคลิป
ดูนี่